กระต่ายคน
อ่าสวัสดีครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามฮะอันนี้มาที่สวนของพี่สาวนะ
ค่ะ
อ่าอันนี้อยู่ที่อะไรนะเขาเรียก
กิโลแปด
กิโลแปดที่จังหวัดตราดก็ได้เอาตัวหนึ่งสี่กับฮิวมัสมาใส่แล้วจากเดิมที่ว่ามันไม่เคยแตกใช่ไหมแล้วต้นนี้ที่ว่าใบร่วงหมดแล้ว
ค่ะ
อ่าจะตายแล้วฮะ
จะตายแล้ว
<laughs> เนี่ยแล้วตอนนี้คือแตกสวยเลยฮะคือเดินเลยสวยมากเลยตอนนั้นคือใส่แค่สองลูกใช่ไหมทั้งสวน
อืมอันเนี้ยอันเนี้ยจะตายจะตายแล้ว
อ๋อจะตายแล้วก็คือของพี่สาวเขามา
คืบหนึ่งอ่ะ เดือนหนึ่งอ่ะ
เดือนเดียวนี่ฮะโอ้ดูเดินแล้วเดินทุกต้นเลยใช่ไหมโอ้เนี่ยใบออกมานี่คือพวงมณีใช่ไหมแล้วก็มันเป็นเอ่อก้านดำอ่าลาดำตอนนั้น
จ้ะ ลา ลาลาสนิม
เอ่อลาสนิมแล้วตอนนี้คือยอดใหม่ออกมาใสแล้วนี่ฮะยอดใหม่มาใสหมดเลย นี่ฮะโอ้โหสวยมากแล้วก็ทุกต้นเลยนะเดินเดินทุกต้นเลยนี่ครับ โอ้ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ย
ไม่ต้องรดน้ำมากเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อเมื่อก่อนรดน้ำเยอะแต่มันก็ไม่เดิน
ใช่เช้าเย็นเช้าเย็น
เช้าเช้าเย็นเช้าเย็นยังไม่เดินยอด <laughs> แต่นี่ดูว่าโอ้โหเดินยอดสวยมากเลยนี่ครับ ถือว่าใช้ได้เลย
อืมดินดินก็ร่วงด้วยนะ
ดินร่วนขึ้นถอนหญ้าง่ายขึ้นใช่ไหมเนี่ยถอนหญ้าโอ้โหสวยเลย
อืม เมื่อเช้าไม่ได้รดน้ำนะเนี่ย
อืมนี่ฮะอันนี้ก็คือเป็นพวงมณีเนาะอายุแปดเดือนจากเดิมที่ไม่ไม่ค่อยแตกเลยใช่ไหม
พวงมณี ไปแตกเลย
เออเนี่ยเอาเอามาลองแค่สองลูกเอง <laughs> เนี่ยสองลูกแล้วก็ใส่ตรงนี้กี่ต้นนะ
ตรงนี้สามสิบต้น
สามสิบกว่าต้นนี่ฮะสามสิบกว่าต้นโอ้
ใส่ต้นละกำมือ
ต้นละกำมือเนี่ยฮะปุ๋ยยังอยู่นู่นเลย
แต่แต่มันแต่มันใส่ได้ถึงร้อยร้อยเจ็ดสิบต้น
กำมือเดียวแต่ใส่ได้ร้อยเจ็ดสิบต้นนี่ฮะ
อืม
โหดูสวยมากนี่ฮะ
อันนี้ก็จะตายแล้วเนี่ย
จะตายแต่ก็เริ่มเริ่มเออหมอมันก้านๆมาแต่จากเดิมเนาะนี่ฮะ
ใช่
ต้นมันอะไรก้านๆแล้วก็ตอนนี้เริ่มเดินยอดสวยแล้วนี่ฮะ ก็คือใส่ไปแค่เดือนเดียว
เดือนเดียว
อ่าเดือนเดียวเนี่ยฮะปุ๋ยยังอยู่นี่เลย <laughs> เนี่ยกระสอบที่ ที่ผมเนี่ยฮะสองลูกแค่สองลูกแล้วก็ผสมตัวโดโลไมต์อย่างเดียว
สองกระสอบ
อ่าสองกระสอบแค่นั้นเองฮะเพราะว่าปรับโครงสร้างดินได้ไวขึ้นฮะแล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
โหดูจากไม่เดินไม่เดินอ่ะเริ่มเริ่มเดินยอดหมดแล้วนี่ฮะ
อันนี้จะตายแล้ว
อ่า คือตอนนี้อยู่ว่าแกนมาเลยใช่ไหม
อืม
แล้วก็ใบมันจะร่วงไปชุดหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็เริ่มเดินยอดใหม่อันนี้ก็ปลูกแซมไปเลยนี่ฮะ
อืม
นี่ทุกต้นเลยโห
แต่แต่ไม่ได้รดน้ำเนี่ยเมื่อเช้าแต่มันก็ไม่
คืออยู่ได้จากเดิมที่ว่าต้องรดบ่อยๆใช่ไหม อันนี้อะไรกระดุมเหรอ
อันนี้ก็
เรือพวงมณีเหมือนกัน
พวงมณีเหมือนกัน
อืม ดูจะสวยมากเลยนะดู
อืม
เดินทุกต้นเลยฮะโอ้โห ต้นเล็กต้นใหญ่เดินหมดเลย
แตกพร้อมกันหมดเลย
อืม ถือว่าโอเคเลยนะดูเขาเดินสวยมากครับ
จะตายแล้วเนี่ย
<laughs> คือปลูกไม่ไม่เป็นไม่อะไรเลยใช่ไหมตอนนั้นไม่ขยับเลย
อืม
โอ้ดูแล้วเป็นคืบเลยเนี่ยฮะโอ้ เนี่ยเดินออกเป็นคืบเลย
อันนี้เป็นคืออันนี้ก็เป็นศอก
<laughs> เหมือนก็เป็นศอกเลยนะดูว่าโหแล้วแตกสวยมากเลยฮะช่วงนี้ โอ้โหจากเดินนิ่งๆ
เนี่ยทุกต้นเลย
เนี่ยเริ่มเดินหมดแล้วเนี่ยฮะ
เนี่ย อันนี้ที่หลังก็ยังแตก
เออ เออก็เริ่มแตกแล้วที่ว่าไม่แตกไม่แตกอ๋อมันจะนิ่งอยู่จนยอดแห้งนะฮะยอดแห้งแล้วก็เดินยอดใหม่
ที่มันแง อืม
เนี่ยคือความประทับใจแค่สองลูกทีนี้เดี๋ยวจะมาลงเยอะละ
อันเนี้ยสิ้นสุดของของแม่พวงมณี
อ๋อ นี่คืออันนี้เป็นกระดุม
เอออันนี้เป็นกระดุม
อ๋อนี่กระดุมก็แตก
กระดุม
ทุกต้นเลยฮะนี่ฮะ
กระดุมที่ว่าจะตายแล้วเนี่ย
ใส่เยอะไหมของที่ที่ใส่
ตามมือ
แค่กำมือเดียวนี่ฮะ
หวานไปรอบๆคลอง
อ่าหว่านไปรอบๆเลยฮะ
แล้วใบเก่ามันจะทิ้งเนี่ยนะ
แล้วก็ดู อ๋อทิ้งใบเก่าแล้วก็เดินยอดใหม่มา
อืม
<laughs> นี่ฮะเป็นคืบๆเลย
เนี่ย อันเนี้ยเอามาปลูกแต่เมื่อวานเช้านี้ไม่ได้รดน้ำเลยนะ
<laughs> สวย อ๋อก็คือธรรมดานี่ถ้าอยู่ในถุงนี่รดเช้าเย็น
ถ้าอยู่ในถุง อยู่ในถุงรดวันสามสี่รอบใบก็เหลืองม่วง
โอ้วันสามสี่รอบแต่อันนี้คือพออยู่ในดินแล้วมันอยู่ได้เลย
อืม เช้าไม่ได้รดน้ำเลยรดแต่เมื่อวานบ่ายสาม
ก็คืออย่างนี้กี่วันอ่ะสองวันครั้ง
ไม่ไม่รดน้ำทุกวันแหละแต่ว่าลอง
รดทุกวันอ๋อ
ปกติจะรดเช้าเย็นเช้าเย็น แต่เช้าเนี้ยลองดูว่าเราเอามาซ่อมเมื่อวานแล้วมันจะเหี่ยวไหม
อ๋อ อ่าอ๋อมันจะเขียวไหม
เออ มันไม่เหี่ยว
อ๋อคือมันก็อยู่ได้เลยนะเนี่ยดูทุกต้นเลยนะ
อืม
สวยเลย เดี๋ยวมีโครงการจะรื้อตรงนี้ปลูกใหม่ใช่ไหม
อืม ปลูก สองสามร้อยต้น
สองสามร้อยต้นนี่ฮะ นี่เดินสวยแล้วอันนี้เพิ่งแซม
อันนี้มาซ่อมเมื่อวาน
อ่าเพิ่งซ่อมเมื่อวานเนี่ยใบก็ไม่ได้ว่าอะไรมากนะคือเดี๋ยวอืม
เออ ซ่อมเมื่อวานแล้วไม่ได้รดน้ำเลยเมื่อเช้า
ใช่ฮะคืออยู่ได้แล้วดูชุดเก่า
แต่อันนี้ อันนี้ต้นเก่า
ชุดเก่าเดินแตกหมดแล้ว โอ้สวยเลยใช้ได้เลย
อืม
แล้วชุดนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่เหมือนกัน
อันนี้ระยะเท่าไหร่นะที่ปลูก
เจ็ดแปดเดือนแปดเดือนปลูกมิถุนา
อ๋อปลูกมิถุนาก็คือระยะมันกี่เมตรอะ
สี่วา
สี่วานะสี่วาตามสี่วาสี่เหลี่ยมนี่ฮะ
สี่วาสี่เหลี่ยม ไร่ละยี่สิบต้น
ไร่ละยี่สิบต้นนี่ฮะตามกองทุนที่ขอปลูกฮะ นี่ดูเดินยอดหมดเลยสวยมากเลยครับโอ้โหใช้ได้เลย แหมเสียดายนะถ้ามาตอนนั้นป่านนี้สูงไปแล้ว <laughs> สูงหัวไปแล้วแปดเดือนเนี่ย เนี่ย แล้วข้างบนก็มีมีปลูกเพิ่มอีกใช่ไหมตรงนู้น
ใช่
อ่าเดี๋ยวมันมีชุดบนอีกอีกเดี๋ยวผมทำอีกคลิปนึงอันนู้นที่ว่าต้นใหญ่หน่อยที่ปลูกต้นใหญ่นะแล้วมันเดินเดินเดินยอดได้ดี
อืม
นี่ฮะอ่าเดี๋ยวตัวปุ๋ยตัวอะไรของพี่ถ้าคือสนใจจะลงปุ๋ยด้วยใช่ไหม ถ้าเกิดมัน work แล้วก็เป็นตัวแทนได้เลย
ค่ะ ลองจะเอาลองมาใส่สับปะรดดู
อ่าเดี๋ยวลองลองทำสับปะรดอีกทีอีกเจ้านึงก่อน
ลองลองใส่สับปะรดดูสักเดือน
อ๋อแล้วเดี๋ยวถ้ามัน work เดี๋ยวลุยเต็มที่เลย
ใส่ จ้ะ
<laughs> ครับนี่ฮะก็ถือว่าโอเคเลยฮะมาดูความประทับใจที่เอามาใส่นี่ฮะ อ่าก็ตรงนี้ร้อยฝาต้นเนาะ
ร้อยหกสิบต้น
ร้อยร้อยหกสิบต้นนี่ฮะก็ถือว่าตอบโจทย์เลยฮะที่ที่มาลองนี่ฮะ
มีมีกระดุมอยู่ยี่สิบ
กระดุมยี่สิบอืม
พวงมณีอยู่สามสิบ
อ๋อพวงมณีสามสิบนี่ฮะ
อืมอ่า
ที่เหลือเป็นหมอน
หมอนเป็นร้อยสิบ
อ๋อหมอนร้อยสิบนี่ฮะก็ไงก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะเดี๋ยวถ้าอยู่ทางตราดสนใจทางเรื่องปุ๋ยก็เดี๋ยวติดต่อทางพี่สาวได้นี่ครับ ครับก็สวัสดีครับ
เนี่ยมันแตกทุกต้นเลยนะเนี่ย
อ๋อแตกทุกต้นเลยนะหูดู
อืม
ชอบจริงๆเลย
เห็นว่าเออมัน
มันถือว่ามันตอบโจทย์แล้วนะ <laughs> เนี่ยดูหู
จากจากที่มันตายอ่ะ
คือแม่มองเหมือนไม่ไปไหนมาไหนแล้วเนี่ยหูดูเดิน แล้วช่วงนี้ช่วงอากาศร้อนด้วยมันยิ่งเดินดีเพราะว่ามันได้สังเคราะห์แสงไง
อืม
อืมแล้วทีนี้โครงสร้างมันมันมันถือว่ามันปรับแล้วไงปรับ พี เอช
ยาก็ไม่ได้ฉีดเลยเนี่ย
อืมตัวนี้มันปล่อยเลยไม่ต้องฉีดยาเลยนี่ฮะถู
ไม่ ไม่ได้ฉีดยาเลย
แมลงมา แมลงแมลงยังไม่เข้าเลยธรรมดานี่เขาเพี้ยไก่แจ้เข้ากันตอนนี้
อืม ไม่มีเลยเพี้ยไก่แจ้ไม่มีเลย
<laughs> เออที่นี่ไม่มีนะ
เดินดูเขาว่า
โอ้
เอ๊ะ เห็นเขาลงเฟซเพี้ย
เออเขาว่าเพี้ย
เพี้ยเข้าเอ๊ะถุงเราไม่มีนะเดินดูทุกวัน
อืมเพี้ยเข้ากันของเรา นี่ฮะใบโครงสร้างมันแข็งแรงนี่ฮะ
ปลูกปลูกแต่เมื่อวานเนี่ย ไม่ได้รดน้ำด้วยเมื่อเช้าไม่เหี่ยวอ่ะ
เออใช้ได้เลยนี่ฮะ โอ้สวยมากเลยครับ ชอบชอบก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ